อ๋อสนุกแล้ว
อุ้ยเจอเล็มเจอเล็มเย็ดตูดเย็ดตูดเจอเล็ม
เฮ้ยไหนเล็ม
นี่เล็มเล็มกระโดดยงอยู่ไอ้สัตว์
ไอ้ชีต
เห็นไหมนั่นน่ะขวามือ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เย็ดตูดเย็ดตูดไป
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปไป อันนี้กูไม่เอากล่องไอ้สัตว์ ไปไหนดี หลังไหมหลังไหมเล็กเนี่ยหลังอะหลังแล้วอะ
หลังหลังหลังไปหลังดีกว่า รอบเดียวกันดีวะ
แยกกล่องกล่องนึงแล้วรีบไปเฮ้ยกูไปกล่องนู่นเดี๋ยวหน้า หน้าไกลๆนู่นน่ะ
<coughs> อ่ะฮะ รอบนี้ไปไหนดีวะรอบไม่ใช่ไปไหนรอบนี้เล่นอะไร อาร์เซนอลจิตแล้วกันแล้วไปเอากล่องตรงนู้นแหละ กล่องข้างหน้าเลยเออไปเลย
เอาของนี้ก่อนแล้วกัน
กูแยกไปทางขวานะกูแยกไปทางกล่องขวานะใต้ต้นเห็ดด้านซ้ายมีกล่องอีกกล่องนึง
เออ
เฮ้ยเจอเจอต้นทองไว้สัตว์ เจอดาบแล้ว
เจ ที เอ็น ที สัตว์
เฮ้ยเจอดาบสองเล่มเลยมาเอาได้มาเอาได้ โอ้ยทำไมตรงนี้กล่องมันเยอะจังวะเฮ้ย
ตรงนี้กล่องโคตรเยอะเลยอ่ะ
กล่องเยอะแต่มีตีนมาหาไอ้สัตว์ มึงไปซ้ายใช่ไหมมึงไปซ้ายใช่ไหม
เจอคนไปเหี้ย
ก็นั่นแหละไอ้เชี่ยที่กูพูดถึงอ่ะ มีดาบหินยังมีดาบหินยัง
มีแล้วไปเล่นที่นี่ก่อนเจอกวนตีนดิ
โอเค เออไปเลย ใจเย็นรอเข้าพร้อมกันก็ได้กูวิ่งตามอยู่
มองหน้าหาพ่อมึงหรือเห็นมึงตะโกนหาพ่อ หยดช้ำจนน้ำตาคลอ
มันจะน้ำตาขอ
พ่อเช็ดน้ำตา
เหมือนมัน
บอกว่าแม่จ้า
ไม่เอ่ยเชี่ยอะไรของมันวะนะ
คุณตายได้อย่างสมเกียรติแล้วครับ เห็นข้างหน้าเราไหมน่ะ
ไหนวะ
น้ำยาววิ่งเร็วปุ่ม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 
ไม่มีไม่มีเชี่ยอะไรมาก
ปุ่ม
User joined your channel.
ปุ่มปุ่ม
ทำไมกล่องนี้ไอ้เชี่ยไม่ใช่ทำไมแบบนี้กล่องมันเยอะยังวะ
ปุ่มปุ่ม เออ ของโคตรเยอะ
แบบเริ่มมาก็ได้เปรียบแล้วแบบเราได้ของเยอะมากอะก่อนจะเจอคน
เรียนนั่นมันไปอยู่ไหนมาไม่อยู่
เฮ้ยอยู่ในบ้านสองคนอยู่ในบ้านสองเนาะ อยู่ในบ้านสองดอกเพื่อน
ไปแล้ว
โหลมาทางกูเร็ว
ปุ่ม ปุ่ม
เดี๋ยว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 เตรียมตัวกินแอปเปิลทองแล้วยัดเข้าพร้อมกันเลยนะเห็นป่ะ
ลุก
ไปสัตว์
ไปดิเฮ้ยมันลงมาลงมาเอาตัวล่างก่อนตัวล่างก่อนเนี่ย
เออไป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 
เอากล่องเอากล่องใช่ไหมมึงเอากล่องใช่ไหม
เฮ้ยมีตัวมีตัวมาซับมีตัวมาซับ
ตัวแตกตัวแตกตัวตัวแตกไอ้เหี้ยตัวแตกไปดิสัตว์
ตายตาย ไอ้เชี่ยมึงแม่งแย่งคิวหมดเลยสัตว์
The best player in the world motherfucker รู้มีธนูเอนชานด้วยแค่นี้รวย
โอ้โหยาแม่งอย่างเยอะไอ้สัตว์ เด็กเล่นยาว่ะ
ของยังเหลือไอ้สัส
โอ้ของแม่งเยอะจริง Potion of Damage Resistance โอ้โห รวยแล้วไอ้สัตว์
พ่อกูเป็นแฟต
โอ้ยไอสัตว์ เคยเก็บขยะมา
อ่า
อันนึงทิ้งของ
นี่ดูเดี๋ยวกูทำให้ดู นี่ดูนี่ดูนี่
ทำอะไรวะ
วิงกาเดียมเลบิโอซา
โอ้ what the fuck อันอันนี้อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมประโยชน์มันคืออะไร
อ่าเนียน ทำไม่ได้
คือถ้าเกิดเราเออมันจะมีเหมือนกับนี่เว้ย อ่าถ้วยซุปอะแล้วเราสามารถทำซุปเห็ดจากไอ้เคียนี่ได้ตลอดเลย
เอาเลยมันเดี๋ยวไปเอาถ้วยซุปแป๊บ
เออ คือมึงมีอาหารกินตลอดชาติจนกว่าไอ้เคียนี่จะตาย
โอ้โหถ้วยซุปแม่งมาพร้อม เวไม่รู้เต็มเลย
โหแล้วกูรู้สึกเคี้ยมากที่โดนเคสทุกทุกตัวเลยสัตว์ ทุกตัวเลย
ตายแล้ว โคตรอิ่มอ่ะโคตรอิ่ม
จะเดทแมทแล้วว่ะไอ้สัตว์
มันไม่ต้องห่วงกูเป็นทูเอนชาน
สัตว์เราจะของเราจะสู้เขาได้ปะวะ
ได้ได้ธนูกูมีถ้ามึงคอยคอร์สกูอะ มึงมาเอาหมวกใหม่มาไอสัตว์เอาหมวกนี้ไปใช้ดีกว่า
มีหมวกเหล็กเหรอเฮ้ยเอาเรื่องวะ
เหลือใช้ดีกว่ามึง กูมี กูมี หนึ่งแล้วเว้ย้
จะเริ่มแล ว เฮ้ยสองวีหนึ่งสองวีหนึ่งไอสัตว์ถ้าแพ้นี่เคี้ยเลยนะเว้ย มันมีคนมันมีคนเดียวเรามีสองคนไอสัตว์แพ้คือเคี้ยนะเว้ยเนี่ยกูสปอนแมงมุมไอ้สัตว์
เอ๊ะ
ยังไอสัตว์ใจเย็นยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม จะเข้ายังอ่ะเข้ายังอ่ะ
กู กูกูยิงอยู่
มันมาหากูแล้ว
ไอ้เหี้ย เอาเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอมึงอะเอาเหรอ งงดิมึงมึงงงงงเพื่อนกูเยอะไอ้เหี้ย แตกแตกมึงแตกดิเหี้ยถึกถึกแตกไอ้สัสแตกเออ
เออ สวยสวยสวย
โอ้ติดไฟติดไฟเบลอเลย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 
เนี่ย
เลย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 
เล่นโหดเชี่ยเลย
หมวก หมวกยี่สิบคามาเลยไอ้โคตรเท่